ซึ่งเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่จะบอกว่าเป็นเมนูระดับโลกเลยแต่การทำเนี่ยง่ายมากๆและก็วัตถุด,ดิบโคตรง่ายว้าวมาแล้วกลิน่นรอครับรอแต่เนี่ยคืออร่อยมากโห oh, ทนไม่ไหวโอ้โหดเซกวไปีก ดีจาตัวเองกับามอาีกครั้งกับรายการบังเข้าครัวซึ่งเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่จะบอกว่าเป็นเมนูระดับโลกเลยแต่การทาเนี่ยง่ายมากๆและก็วัตถุด,ดิบโคตรง่ายแต่มันเป็นสิ่งที่หายากมากๆในประเทศไทยเพราะคนไทยเราไม่ค่อยกินเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่ามีม,มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเนื้อเนื้อเนี่ยเราจะเอาเนื้ออะไรก็ได้ในที่นี้อยู่ที่เราเลยแต่ผมแนะนําให้เป็นสันหลังเพราะมันเป็นเนื้อจุดที่ผมโปรดมันเนื้อมันไม่ได้แข็งไม่อะไรเนาะแล้วก็เราจะมีแน่นอนมีกระเทียม มีมันฝรั่งพริกไทยมีเกลือผมจะไม่ใส่น้ำตาลผมจะไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเพราะผมเคยบอกทุกคนแล้วว่าเราจะทําอาหารให้มันมีสุขภาพเนี่ยอะไรที่มันคงธรรมชาติที่สุดเราคงต้องทําแบบนั้นววมันเป็นอาหารสุขภาพแรกไขมันส่วนเกินเยอะมากบางคนก็กินนะครับมันตรงนี้เนี่ยแต่ผมไม่เอาโอ้โหอยางเท่ คือเวลาการทำเนี่ยครับเนื้ออยู่ที่เพื่อนๆเลยต้องการแบบไหนอาจจะชอบแบบบดละเอียดจะจะปัน่นหรือว่าจะสับให้มันเละแต่ผมต้องการให้ลูกประมาณลูกคิวบิกลูกประมาณลูกลูกแก้วมันจะสวยมากๆเนี่ยประมาณนี้เนี่ยสวยงามมากเลย อีกผลที่ผมเอา,เ,อาเขาเรียกว่าเนื้อสันหลังเนี่ยติดมันเนี่ยเนื่องจากว่ามันกินแล้วอร่อยอะ่ะผมชอบอะ่ะแล้วมันไม่แข็งไงถึงแม้มันจะค่อนข้างสูงกว่าเนื้อทั่วไปหน่อยแต่ว่ากินแล้วอร่อยอเรากินดีกว่าเนาะทำอุตสาห์ทำงานเหนื่อยโอเค<ป>อเคนี่ยเวลาตัด นิ้วกลางวันด้านหน้านิ้วชี้แล้วนิ้วนางนางด้านหลังปกระกเทียมเล็กเนี่ยทุกคนต้องระวังนิ้วหน่อยจะเย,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 ยน็นเรียบร้อยโอเคกระเทียมเรียบร้อยเนาะเนื่องจากว่าชื่อเ,อเมนูเนี่ยก็คือเนื้อมันฝรั่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องมีมันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะทําให้ละเอียดเลยคือจะไม่มีอะไรติดเลยแต่ผมว่าผมกินเองเนี่ยไม่จําเป็นต้องขนาดนั้นเพราะแบบที่ผมบอกอะนะอาหารอะไรที่เป็นอาหารสุขภาพเนี่ยคือเราต้องคงธรรมชาติมากที่สุดเคยเห็นสัตว์เป็นโรคมะเร็งไหมัต <Yeah. S 1> ่าาเวลามันกินอะไรอย่างเงี้ยมันคุงไม่แกะอะไรทีล้วผมเชื่อเหลือเกินไอ้เปลือกมันเนี่ยมันต้องมีประโยชน์แต่ผมก็จะแกะหน่อยผมจะพาครึ่งเลยไม่ต้องไปกดแรงไม่ต้องอะไรมากให้ความคมของมีดเนี่ยมันทํางานของมันเองโอเคนะ ขนาดมันฝรั่งเนี่ยมันอยู่ที่เราเลยเราจะชอบแบบไหนแต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยนะผมจะแบ่งมันเป็น4ส่วนทั้งหมด1 2 3 4 2> ผมพยายามจะให้มันขนาดคล้ายๆกับเนื้อครับ เปิดให้ร้อนแล้วก็พอลาเราจะทอดเราค่อยโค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 ่เด็กล่ะสัสะผลักแล้วดึงกลับมามันค่อนข้างหนักเพราะผมใส่เยอะมากจปะป้า ล้ามมาเอ้ยเดี๋ยนะะขอบขอบมันเริ่มไหม้แล้วเรือนิดนึง ผมจะใส่เนื้อก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะใส่กระเทียมว้าวมาแล้วกลิ่นไฟเนี่ยไฟปานกลางคือเนื้อเนี่ยมันจะมีความหอมของมันอยู่แล้วกลิ่นตัวของวัวเนี่ยเนื้อเวลาโดนไฟเนี่ยมันจะหอมอยู่แล้วมไม่จำเป็นต้องทําอะไรมากผมจะใส่น้ําหน่อยเพราะว่าเนื้อเนี่ยแน่นอนมันจะสุกยากกว่าไก่ เพราะฉะนั้นเวลาผมใส่น้ำเนี่ยมันจะช่วยให้มันสุกเร็วแต่ว่าเราเราไม่ได้ทําซุปนะเราใส่น้ําไม่ต้องเยอะแล้วก็เราผัดจุดแห้งจะมันแห้งของมันเองสวยเลยรอครับรอแต่เนี่ยคืออร่อยมากโหทนไม่ไหว <c oughs> <c oughs> ผมทอดเนี่ยผมจะไม่ทอดให้มันนิ่มสุกร0อให้ปานกลางเพราะเราจะมาใส่คุบในนี้อีกครั้งหนึง ผมจะใส่เกลือนิดนึงเกลือเนี่ยเราเราใส่ไม่ต้องเยอะใส่ทีหลังได้ให้มันมีความเผ็ดความหอมความพริกไทยเนื้อสันหลังเนี่ยคือที่ผมบอกที่ผมเลือกใช้เพราะมันสุกเร็วมากไม,ม่เหมือนเนื้ออืน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเออผมไม่จําเป็นต้องรอให้น้ํามันแห้งสนิทผมจะเอาออกโอเคตอนนี้ผมเปิดไฟแรงแล้ว เริ่มหนักแล้วโอ้ยโยนไม่ค่อยได้แล้วแต่ผัดนี้มันแห้งคือชื่อแกงเนี่ยมันผัดนะครับทุกคนไม่ใช่ต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำแกงเนี่ยมันอยู่ที่เราเลยแต่ผมจะเอาทำแบบออริจินัลมากที่สุดเนี่ยจริงๆผมแค่ได้กลิ่นผมก็รู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ต้มแล้วแต่กียะพอเวลาเราต้มใช่ไหมกลิ่นเนื้อมันจะเป็นอีกแบบหนึง่งและพอเวลาเราผัดกึ่งเนื้อมันจะเป็นอีกแบบหนึง่ง โอ้งนง์ผัดเนื้อมัน b รั่งโอ้โห lly เซ้อสเอะ นี l. L. ่นี่ดูเธอโผเทไหมเทพรสวรรค์ชัดๆเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนี่ยว้าวโอ้โหมาสะดังอย่างเดียวนะ Okey, apa dah? Hmm. Ni. Eh, dia siu. Oh, tajam. Hei! Ni. Jom. Eh, makke! Eh, Hmm. Oh. Dia buat ni tak ada. Hmm. Kau dengar. Mm. Bukan hari aja kena. Banyak sangat nampak dok laut ni di mm. Cie. Tak ada dok. <laughs> oh. Tak ada. tapi demo dok buat. Dia mau dok buat. Gapo daging ke hari. Tak tahu. Tapi dia akan sedap. Sepangga hot moy ton nak buka tiam lu benda daging kat ni dok. Bu daging tu. Atau buka tiam tilang sebab dia sewi kat tiam bag mai bag tai dok. Oh, dah segar bagi. <laughs> <laughs> การทำกับข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็มันมันคือความสุขด้วยใช่ไหมถ้าหากว่าเราได้ทํากับข้าวใหม่ๆเห็นไหมเป็นอะไรที่มันง่ายมากๆแค่เนื้อมันฝรั่งเกลือพริกไทยแค่นั้นง่ายๆนี่แหละครับการทําอาหารผัดเนื้อมันฝรั่ง ถ้าภาษาสเปนเรียกว่าอากอซินาร์การเนกรปาปสประมาณว่าเนื้อและก็มันฝรั่งรสชาติมันอร่อยมันเข้าเลยนะอเอ้ชนชนช้นเดนเดี๋ยวดา